ทุกคนรู้ไหม ตอนนี้มนุษย์เราบินได้เองแบบไม่ต้องพึ่งเครื่องบินแล้วนะ จากที่เคยเห็นแค่ในเกม Red Alert อย่าง Rocketeer ทหารติด jetpack บินลอยฟ้า วันนี้มันกลายเป็นเทคโนโลยีที่ใช้งานจริงแล้วค่ะ บริษัทจากอังกฤษชื่อ Gravity Industry พัฒนา Jet Suit ให้คนบินได้ โดยใช้เครื่องพ่นแรงดันติดที่แขนและหลัง ควบคุมทิศด้วยการเอียงตัว บินขึ้นลงได้ตามใจเลย มีคลิปจริงของทหารอังกฤษที่บินจากเรือหนึ่ง ลอยตัวข้ามทะเลไปลงอีกลำได้อย่างแม่นยำ ไม่ต้องลอยตัว ไม่ต้องใช้บันได ลอยขึ้นแล้วก็ลงจอดเหมือนในหนังเลย Jet Suit นี้เนี่ย บินได้ประมาณ 5-10 นาที ความเร็วสูงสุดประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงระดับยอดตึกหลายร้อยเมตรเลยนะ ตอนนี้ถูกทดสอบใช้งานในภารกิจกู้ภัยและช่วยเหลือ เช่นปีนเขา เข้าพื้นที่น้ำท่วม หรือพื้นที่ยากลำบาก มีทีมแพทย์ในอังกฤษที่เคยใช้บินไปช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุบนเขา ใช้เวลาจากเดิม 25 นาที เหลือแค่ 90 วินาที คือจากที่เคยเห็นในเกม Rocketeer ตอนเด็ก วันนี้ คนจริงๆก็บินได้จริงละแม่ แต่อย่าห่วงนะ เขาไม่ได้ใช้เพื่ออะไรอันตราย ตอนนี้ Jetpack คือผู้ช่วยชีวิตคนแบบเต็มตัว ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าเทคโนโลยีสุดล้ำจะเปลี่ยนโลกยังไงอีก ติดตามไว้เลยนะ คลิปหน้าเรามีของลับอีกเพียบ